ท่านผู้ชมคะที่นครนายกเขาบอกว่ามีพระพุทธรูปร้องไห้ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของพระพุทธรูปทั้งสองข้าง
โอ้โห
อย่างนี้ค่ะ คือที่นี่นะคะเป็นวัดปทุมวงษาวาสที่อำเภอปากพลีนครนายกเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหลังจากนั้นนะคะพอไฟดับเสร็จปรากฏว่าพระพุทธรูปเนี่ยส่วนมากก็เสียหายเหลือไม่กี่องค์ที่ไม่เป็นอะไรจนกระทั่ง เขาก็มาเห็นนี่แหละค่ะ พระพุทธรูปที่เป็นพระประธานในโบสถ์คือหลวงพ่ออัศนีขนาด50นิ้วนะคะ มีสีดำไหลออกมาจากดวงตาแบบนี้
ครับ
ทุกคนแปลกใจกันหมดเลย ซึ่งท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวงษาวาสพระมหาภวัตเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่ออัศนีเนี่ยมีเรื่องราวให้แปลกใจไม่ใช่แค่ครั้งนี้ที่ไฟไหม้นะคะก่อนหน้านี้ก็เคยมีตั้งแต่ตอนที่จะนำพระเข้าไปในโบสถ์ค่ะ
ถ้าทำประมาณทุ่มหนึ่ง ครับ ทุ่มหนึ่งก็เริ่มสวด โยมเชื่อไหมว่า มันฝนมันตกอ่ะฝนมันตกแรงมาก
ครับ
แรงจนแบบว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ฟ้าก็ร้อง ฟ้าก็เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอย่างที่อยู่ในใจว่าทำไมฟ้าแรงขนาดนี้ต้องเหมือนเป็นลางบอกเหตุเหมือนกันนะเพราะว่าที่วัดเวลาฟ้าลงเนี่ยแรงๆอย่างเงี้ยก็มีเรื่องมีราว มีแบบว่าเหตุ
อืม
อันนี้คือท่านเล่าถึงก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้นะคะขออภัยเสียงมันผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรช่วงที่บอกว่าจะสร้างพระหลวงพ่ออัศนีเข้าไปในโบสถ์เนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าเอาเข้าไม่ได้เลยจนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเท่านั้นแหละถึงจะเอาเข้าไปได้ คือเหมือนกับเรื่องมุมเรื่ององศาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้
ตั้งแต่มาเลย
ตั้งแต่มานะคะก็เล่าให้ฟังถึงความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแต่ในมุมของวิทยาศาสตร์อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นไปเพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำดวงตาของพระนะคะมันคนละอย่างกันกับโลหะที่ใช้ทำตัวพระก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเผาไหม้ก็เกิดคราบดำแบบนี้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พอเป็นไปได้ก็คือว่าลักษณะของการที่วัสดุที่ใช้ทำดวงตาของพุทธรูปเนี่ยครับมักจะเป็นคนละส่วนกับส่วนของตัวพระพุทธรูปเองที่อาจจะเป็นโลหะใช่ไหมครับแต่วัสดุที่ทำตาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของหิน อาจจะเป็นอัญมณีพวกนิลเสร็จแล้วก็ทำเป็นลักษณะของเปลือกไข่มุกนะครับลักษณะของการใช้เปลือกไข่มุกเนี่ยมาทำเป็นตาขาวนะครับดังนั้นเพื่อมีการเกิดเพลิงไหม้ขึ้นเนี่ยครับวัสดุที่ทำดวงตาเนี่ยอาจจะมีการเผาไหม้เกิดขึ้นครับแล้วก็พอเผาไหม้แล้วเนี่ยก็เป็นคราบที่ไหลย้อยออกมาแล้วคราบเนี่ยก็เป็นเข้าทางด้านอินทรีย์มีลักษณะของการเป็นคาร์บอนก็เลยกลายเป็นสีค่อนข้างเป็นดำๆเกิดขึ้นนะครับจากตัวของเปลือกมุกที่ว่าเนี่ยครับ
อ๋อก็เข้าใจได้นะฮะในมุมวิทยาศาสตร์
ค่ะแต่ถ้าให้แน่ๆเลยอาจารย์เจษฎาบอกว่าเอามาตรวจในห้องแลบจะชัดเลย
อืม
ว่ามันมาจากอะไรทำไมโดนไฟแล้วเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าในแง่ความเชื่อก็แล้วแต่แต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะ
ครับ